อ่าประยุกต์ให้เขากิน เขากินได้จริงๆนะครับ เพื่อลดการกระทบกระทั่ง แบ่งพื้นที่กันลูก เห็นไหม แบ่งพื้นที่กัน เห็นไหม กินกินลูกกินกินเลย เขากินจริงๆนะ ฮะกินลูกกิน กินเพื่อจะได้แข็งแรง จะได้มีแรงฟักไข่ลูกเจ้าให้ออกมาครบ ครบ เจ็ดตัวนะลูกนะ เป็นลูก ดาวไก่น้อยเลย เกิดลูกได้เจ็ดตัว กินกิน กินแล้วนี่เจ้าสร้อยเงินสร้อยทองมันจะกินเลย สร้อยเงินสร้อยทองมันกินเลย ที่ประยุกต์ไว้ให้เขา ถึงน้ำถึงอาหารมีไว้ให้ข้างบนเรียบร้อย จะได้ลดลดแรงกระทบกระทั่ง กินกินลูกกินเร็วจ้ะ เดี๋ยวข้าไม่กวนละข้าไม่กวนละเข้าไปแล้วนะ เออ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ข้าไม่กวนละเลย กิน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 แต่น้ำต้องออกมากินเอง เพราะน้ำมันเปียกเดี๋ยวเปียกไข่เนาะ เดี๋ยวไข่จะเสีย แล้วลูกเจ้าจะมี จะเกิดไม่ครบนะลูกเนาะเดี๋ยวไข่จะเปียกลูกก็ เกิดไม่ได้เข้าใจไหมแต่อาหารนี่กินได้มันแห้ง เออ ชูจิ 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 เออรอหันรอหัน รอนั่นรอนั่น รอรอรอเดี๋ยวข้าออกไป ใจเย็น กินอาหารอร่อยต้องใจเย็นๆรอ รอ รอนั่นรอหัน เดี๋ยวข้าออกไป รอก่อนรอก่อน คอย คอย อ๋อ small cat small cat อ๋อไม่เจอ small cat นานมาก ฮะ small cat นะลูก ฮะเจ้า small cat small cat นะลูกไหม อ๋อไม่เจอกันนาน small cat ฮะ นะลูกไหม หายไปไหนตั้งนาน มามามานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว มาข้าจับหน่อยเร็ว มามาลูกมา กลัวกลัวเจ้าตัวโน้น ฮะกลัว กลัว กลัว ซูชิ เขากลัวชูชิ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวข้าอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว ข้าอยู่ด้วยไม่ต้องกลัว ไม่ได้เจอนานนะนี่ <laughs> สมอนแคทนี่ เจอเจ้านานมาก วันนี้เจอกันได้ไงนี่ ชูชิไปกัดน้องไปกัดน้องไปกัดน้อง ชูชิชิหลบไปไปหลบไป ไปกัดน้องไปกัดน้อง กัดน้องน้องตัวเล็ก น้องตัวเล็ก ตัวเขาเล็กนิดเดียวเห็นไหม อืมไปไปไปข้าอุ้มข้าอุ้ม ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวข้าอุ้มอ่ะ ข้าอุ้มอ่ะ ไม่ต้องกลัว ข้าอุ้มอ่ะเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าอุ้มอ่ะ <laughs> มอนแคท โอเคไม่ต้องกลัว ข้าอุ้มเอาละ ปลอดภัยหายห่วงข้าอยู่กับข้า